สวัสดีครับ ช่องวิถีหากินถิ่นอ่าวไทยวันนี้นะครับ พามาชม พระสมุทรเจดีย์นะครับ นี่ครับ เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมือง ของ อำเภอพระสมุทรเจดีย์เป็นของดีเลยครับ มาง่ายๆนะครับลานจอดรถกว้างขวางครับ สะดวกสบายครับ พื้นที่จอดรถเยอะกว้างขวางครับ ถ้าคนที่ไม่มีรถนะครับ สามารถนั่ง แท็กซี่อย่างนี้ครับ หรือไม่ก็รถเมล์ก็ได้ครับ สายยี่สิบจะมาจอด ตรงหน้าวัดนะครับ จากท่าดินแดงถึงท่าน้ำพระสมุทรเจดีย์นะครับ อ่าครับเราเข้ามาในบริเวณองค์พระสมุทรเจดีย์แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับข้างหน้าเรานี่เองครับ บางคนสงสัยว่า เอ้ย มาทำไมกลางคืนครับ เพราะจะให้ดูไฟครับเรื่องเรื่อง เพราะกลางวันมันร้อนครับ แล้วก็ไม่มีไฟโชว์ด้วยนะครับ องค์พระสมุทรเจดีย์นี่สร้างตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สองนะครับ สมเด็จพระพุทธราชนภาลัยครับ สมัยก่อนเรียกว่าพระเจดีย์กลางน้ำนะครับ พระเจดีย์กลางน้ำแต่สมัยนี้ กาลเวลาผ่านมาหลายร้อยปีนะครับทำให้ เจดีย์มาติดกับฝั่งแล้วครับ อยู่ติดเดียวกับฝั่ง เลยครับ ทำให้ชื่อยังอยู่กลางน้ำครับ แต่องค์เจดีย์นั้นอยู่ ข้างในแล้วครับ ติดฝั่งแล้ว ก็เป็นสถานที่สาธารณะครับ มีคนออกกำลังกายบ้าง วิ่งบ้างครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ ข้างในเป็น วัดมีเก๋งจีนมีอะไรหลายอย่างครับ ใครจะตามมา ชม บ้างก็นั่งรถเมล์มาก็ได้นะครับ หรือว่าจะ รถส่วนตัวก็ได้ครับ ที่จอดกว้างขวางเลยครับ ใครจะตามมา รอยเส้นทางของวิถีหากินถิ่นอ่าวไทยก็มาได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเรามองข้ามฝั่งไปนะครับ ไกลๆนู่นครับ ไม่รู้จะเห็นไหม เดี๋ยวจะพาเดินไปนิดนึง ก็จะเป็น นี่ครับ หอชมเมืองครับ อยู่ฝั่งปากน้ำครับอยู่ฝั่งอำเภอเมือง แต่มองฝั่งนี้ก็มองเห็นครับ ถ้าเดินไปข้างหน้านั้น จะเป็นท่าน้ำท่าเรือเก่าครับ ก็จะสามารถมองเห็นฝั่งอำเภอได้ฝั่งจังหวัดครับ เรามา กลับมาที่เจดีย์ก่อนดีกว่า นี่ครับองค์เจดีย์ สวยงามครับ ข้างในก็เป็น ประติมากรรม ออกแนวจีนๆหน่อยนะครับ จีนๆ นี่ครับ ลานในสวน ในสวนองค์เจดีย์ครับ ช่วงงานเจดีย์ ประมาณเดือนตุลานะครับคนเยอะมากๆครับที่นี่ แต่วันนี้ ไม่มีคนเลยครับเงียบเพราะว่าไม่มีงานครับ ก็ หน้า หดหู่เล็กน้อยครับ นะครับ สถาปัตยกรรมข้างในครับ เป็นแบบจีนๆครับ สวยงามนะครับมองข้ามฝั่งไปก็จะมี หอชมเมืองเป็น background ด้วยครับ แต่ มาคืนเขาปิดแล้วครับไม่ให้เข้าครับเพราะกลัว โบราณสถานจะเสียหายนะครับ ไม่เป็นไรครับพาชมรอบๆได้ครับนี่ครับไฟสวย ถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์นะครับ มีต้นไม้เยอะแยะเลยครับ ช่วงเย็นมีคนออกกำลังกายเยอะนะครับ นี่เป็นคลิปยาวคลิปเต็มคลิปแรกของผมเลยนะครับ ตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ยครับ ยาวสุดแล้ว มีคนคอมเมนต์มาถามผมว่า ไม่ทำคลิปยาวๆบ้างครับวิดีโอยาวๆบ้าง อยากทำครับแต่กลัวไม่มีคนดู ก็เลยเริ่มจาก คลิปสั้นๆไปก่อนครับ แต่วันนี้พอมีโอกาสครับก็เลยมาทำคลิปยาวดูบ้างครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ นี่ครับ สถาปัตยกรรมนะครับที่แบบ จีนถ้าส่วนใหญ่เลยครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบ ดูสถานที่สถานที่สำคัญในจังหวัดสมุทรปราการ และวิธีหากินก็ช่วยกดติดตามช่องนี้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ